นะครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเพราะผมนายพัฒน์นะนี่เป็นคลิปที่สองนะครับ อ่าเมื่อวานเนาะที่ผมทำคลิปฟาร์ม พี ร้อยในหนึ่งวันนะครับได้หนึ่งทีมนะ แล้ววันนี้ผมก็ฟาร์มนะครับแล้วก็ได้อีกทีมหนึ่งแล้วนะ ซึ่งตอนนี้มีแค่ starter สี่ตัวนะครับนี่มี ซินดี้สลัดอวกาศนะครับมีบาบูพิทักษ์ มีซักคิวบัสโคนี่นะครับมี คาร่าแม่มดขาวนะต่อไปเหลือตัวสุดท้ายนะครับซึ่งตัวสุดท้ายเนี่ยต้องเป็นเจ็ดดาวนะที่ยังหาเก็บได้ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเอาเอาไปโดลงมาก่อนดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมให้ดูให้ไปดูที่ สะสมก่อนแล้วกันนะ สะสมนะครับ แป๊บนึงนะโหลดโหลดนานนิดนึงนะครับโอเคฟิลเตอร์นะครับแล้วก็หก เจ็ดดาวขั้นสูงสุดนะ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าสี่ดาวเนี่ยมันหมดแล้วแหละมันมีผู้พิทักษ์มีโคนี่นะมีซินดี้แล้วก็มีคาร่านะครับต่อไปจะเหลือเป็นเจ็ดดาวแล้วเดี๋ยวผมเอาหกเอาหกดาวออกนะ ก็ที่หาเก็บได้ตอนนี้นะครับมีทั้งหมดห้าตัวมีดัมปี้ มี เค เอส เอ็ม นะครับมีอริส มีฮันนี่แล้วก็มีลีอานะ ก็ในห้าตัวเนี้ย ผมคิดว่าตัวที่ ที่แบบว่าน่าเก็บที่สุดนะน่าจะเป็นอลิสนะครับไม่งั้นก็เป็น อ่าลีอานะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้เทียบกันแล้วนะใน ในห้าตัวนี้นะครับดัมปี้เนี่ยจะมี damage ที่เยอะที่สุดนะ ก็คือสามารถสามารถมาเป็นตัวแบกได้นะครับเนี่ย damage ห้าพันเลยนะส่วน เค เอส เอ็ม เนี่ยมันจะเป็น damage เวทนะซึ่งทีม พี ร้อยส่วนใหญ่เนี่ยจะเอามาฟาร์มด่าน stage พิเศษใช่ไหมครับแล้วป้อมต่างๆเนี่ยมันต้องใช้ต้องใช้แบบว่าสายไหวเอ๊สาย อ่าว่องไวกับสายพลังเนาะใช่ สายที่ต้องการ damage กายภาพนะไม่ใช่ damage เวทนะอลิสนี่ก็เป็นสายพลังนะพลังโจมตี สี่พันเจ็ดร้อย นะฮันนี่นี่เป็นสายว่องไวนะพลังโจมตี สองพันหนึ่งร้อย นะครับ ส่วนลีอานี่ เป็นสายพลังนะ ก็คือตีอึดนะครับ อ่า damage ห้าพันเจ็ดร้อย อ่าดัมปี้ damage ห้าพันนะครับซึ่งตัวที่ damage เยอะที่สุดนะครับแน่นอนครับว่าเป็น เป็นลีอานะครับลีอา อ่าพรีมาดอนน่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละก็ตัวตัวสุดท้ายนะคือมี starter สี่ตัวใช่ไหมเป็นหกดาว ultra นะครับตัวสุดท้ายที่เป็นเจ็ดดาว ultra ผมแนะนำว่าให้เป็นลีอานะ ซึ่ง ลีอาเนี่ย ผมบอกวิธีการหาร่าง ultra ก่อนแล้วกันนะเราสามารถหาได้จากห้องทดลองลับนะครับนี่กดไปที่เพชรนะเนี่ยผมมันมีลีอาในตู้นะเดี๋ยวผมลองกดดูแล้วกัน มีตัวที่เราต้องการในตู้นะครับจริงๆเราเราเอามาแค่ตัวเดียวนะเออแป๊บนึงนะ เอามาแค่ตัวเดียวก็ได้นะครับมาแค่ตัวเดียวตัวนี้จากนั้นก็ไปหาเก็บร่างหกดาวมาอีกมาบวกกันอีกแบบเก้าสิบเก้าตัวอะไรอย่างงี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมสุ่มให้ได้แล้วกันนะ ดี อาร์ นะครับ โอเค ดูดิว่าจะสุ่มกี่ครั้งอันนี้อ่าเบลล่านะเบลล่านี่เป็นสี่ดาว ultra นะครับซึ่ง แต่ก่อนมันมีให้เก็บไงเก็บแบบเก็บแบบ starter ง่ายสุดครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีให้เก็บแหละ จะเป็นให้เก็บหกดาวขึ้นไปแล้วแต่ก่อนมันจะมีสี่ดาวห้าดาวแล้วก็หกดาวนะครับ ที่ผมจะเล่นกี่ครั้งอ่าครั้งที่สี่นะครับ ครั้งที่ห้าโอ้ไม่ใช่จะเหมากระดานแล้วเนี่ยครั้งที่หก เอ่อไม่ได้ห้าสิบหกโอเค ครั้งที่เจ็ดครับห้าขนนกชัวร์เอ้ย <laughs> เหมากระดานครับโอเคชัวร์ป้าบ นั่นไง ก็เหมากระดานก็ หลายหมื่นครับแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเราได้ตัวมาสักตัวหนึ่งแล้วเราก็ มาอัพให้เต็มนะซึ่งผมผมมีอยู่แล้วแหละ รีอานะครับเดี๋ยวผมให้ดูเจ็ดดาว Ultra แล้วก็ Ranger นะ จริงผมผมมีครบแล้วมีดัมปี้มีฮันนี่มีอลิสมีรีอาอะไรเงี้ยผมก็มีแล้วแหละ ก็เอาบวกเลยแล้วกันนะ ตอนนี้แต้มแต้มกบของผมมีอยู่ อ่ามีอยู่สี่แต้มนะครับ แต่ว่าผมจะหาให้ดูอ่าร้อยตัวเลยแล้วกันนะว่าจะใช้กี่ครั้งนะครับ ก็ด่านที่หารีอาก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเข้าไปดูใน กล่องของขวัญ อ่าเนี่ยข้อมูลรับ Ranger นะ ซึ่งรีอาที่เราได้มาจะเป็นร่างหกดาวนะผมก็แนะนำให้ ถ้าเกิดว่าเอาร่างหกดาวมาบวกกันให้เป็นร่างเจ็ดดาวแล้วก็อัพเป็น Ultra เนี่ยมันอาจจะ เสียเวลาเกินไปนะจริงๆมันก็เสียเวลาเกินไปแหละครับผมก็เลยแนะนำให้เปิดตัวจากห้องทดลองลับก่อนนะเหมือนที่ผมสุ่มไปเมื่อกี้แล้วก็ค่อยเอาร่างหกดาวมาบวก นี่ครับอันนี้ starter เราได้ครบหมดแล้วแหละสี่ตัวนะครับ เนี่ยก็จะมี เค เอส เอ็ม นะครับเนี่ยมี Honey เห็นไหมที่เก็บได้ เค เอส เอ็ม Honey นะครับ เอ่อเนี่ยอลิสแล้วก็มี รีอาอยู่ไหนล่ะ อืมแป๊บนึงนะครับเนี่ยดัมปี้แล้วก็ เอ่อนี่ครับรีอานักเต้น อ่านางแบบนะนางแบบเนี่ยนางแบบรีอาที่ผมแนะนำให้เก็บนะแนะนำเลย ก็ตั้งแต่ด่านสองร้อย สองร้อยสามสิบ สองร้อยแปดสิบสามจนถึงด่านสองร้อยแปดสิบแปดนะครับ ไปดูกันดีกว่า ก็ด่านพวกนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ stage หลัก อืม สองร้อยแปดสิบใช่ไหมสามร้อยแล้วกัน สองร้อยแปดสิบนี่จะอยู่ในด่าน ลูกแข่งนะลูกแข่งสองร้อยแปดสิบสามนะครับเริ่มต้น ก็จะมีให้เก็บมันก็จะมี เอ่อเอ่อเมฆอะมันชื่อว่าอะไรนะแอรี่หรือเปล่าแอรี่กับรีอานะครับอันนี้จะคิดว่าน่าจะได้ยากหน่อยผมคิดว่า อืมดูก่อนว่ามันใช้ขนนกครั้งละเท่าไหร่ครั้งละหกนะผมคิดว่า น่าน่าจะใช้ไม่เกิน หก หกห้าสามสิบ สามร้อยสามร้อยครั้งนี่ไม่แน่ใจว่าจะออกหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวมาดูอันนี้ดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวผมเอาตัวที่มีแต้มแต้มกบสูงๆใส่ทีมหน่อยแล้วกัน เนี่ยทีมพีร้อยได้แล้วตอนนี้ได้เก้าตัวแล้วครับ ไป เอามาฟาร์มพวก stage พิเศษฟาร์มพวก stage หลักอะไรเงี้ยเก็บตัวนะครับก็เดี๋ยวผมเริ่มฟาร์มที่ หนึ่งร้อยก่อนแล้วกันนะแล้วก็ตัดภาพมาตอนที่ ฟาร์มเสร็จเลยครับเดี๋ยวก็จะจับเวลาด้วยนะ งั้นไว้เจอกันตอนฟาร์มเสร็จนะครับก็เล่นไปทั้งหมด สี่สิบ สี่สิบแปดนาทีสี่สิบเก้านาทีนะก็คิดว่าน่าจะประมาณหกสิบครั้งนะครับไม่ได้เต็มขนาดนั้นอ่าไม่ได้เล่นทั้งหมดนะเพราะว่า Ranger เต็มครับโอเคไปที่ทีมเลย รู้สึกว่าจะได้เรียวนาดมาเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผม feature อ่าเรียวนาดสี่ดาวนะ ก็ขายทิ้งครับเรียวนาดสี่ดาวได้มาแปดสิบตัว อืม เดี๋ยวมันต้องเดียวนาแล้วก็ Ranger ธรรมดา อย่างนี้ไหม โอเคครับ ขายกบไปด้วยก็ไม่เป็นไรหรอก ขายไปแล้วครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดตัวนะเรียวนาด ต่อไปก็เป็นแอรีนนะ เดี๋ยวผมบวกแอรีนสายฟ้าให้เป็น level max นะ จะได้เก็บได้เพชรนะครับ หนึ่งสองสาม สี่ห้า สี่แปดนาทีนะ ก็คือมันใช้เวลาสูงนะ เพราะว่าตัวผมยังไม่ได้อัพเลยนะครับ มันเรียกว่าอะไร อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้อัพดิ ไม่ได้ใส่เกียร์ อ่า ใช่ ไม่ได้ใส่เกียร์ แต่ว่าก็ผ่านมาได้นะ โอเค เดี๋ยวไปดูที่ รีอา อืม เจ็ดดาว ultra นะ รีอา ตอนนี้มีอยู่สี่ สี่แต้มกบนะครับ บวกไปก่อนเลย ใช้เวลานิดนึงนะครับ เดี๋ยวตัดมาตอนที่บวกเสร็จเลยแล้วกัน ไปครับ ตอนนี้บวกเสร็จแล้วมีทั้งหมด สิบหก แต้มนะ แสดงว่าได้มาแค่ สิบสอง ตัวนะ โห เล่นไป สี่สิบแปด นาทีเลยนะครับ ได้มาแค่ สิบสอง ตัว บอกเลยว่าหนทางยาวไกลมากนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปใส่เกียร์ให้กับทีมพิรักของผมก่อนแล้วกันนะ เพื่อที่จะให้มันจบ จบด่านได้ไวๆนะครับ ก็ไปที่ทีมสามนะครับ ก็ ใส่เกียร์เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตัดภาพมาตอนใส่เกียร์เสร็จนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่เกียร์ให้กับตัวฟรีของผมไปที่เรียบร้อยนะ ก็ซินดี้เป็นเซตรี damage นะครับบาร์ก็ลดแร่ ลดแร่อะไรอย่างงี้ครับ ลดแร่ อันนี้ก็อึดนิดนึงนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ไวเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เล่นทีละห้าสิบรอบนะ เมื่อกี้เล่นไปหกสิบรอบนะครับ ได้มาแค่สิบสองตัวนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า ด่านที่ stage หลักนะครับ ด่านที่สามร้อยแปดสิบสามถึงแปดสิบแปดนะ ขอดูแปดสิบแปดหน่อยเป็นไงบ้าง โอเคผมคิดว่าฟาร์มแปดสิบสามมาดีแล้วครับ เพราะแปดสิบแปดมันจะได้ตัวมาเพิ่มอีกไง ก็เดี๋ยวฟาร์มห้าสิบครั้งแล้วกลับมาดูกันอีกครับว่าจะได้กี่ตัวนะ แต่ต้องแล้วต้องใช้เวลาแค่ไหนบวกกับขนนกกี่คนนะครับ ก็ในคลิปนี้เดี๋ยวก็จะได้รู้กันเลย ไว้เจอกันครับ มาครับหลังจากที่ผมไปฟาร์มมาเมื่อกี้ห้าสิบครั้งนะ ก็เป็นเวลาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับ แสดงว่าผมเล่นไปประมาณ รอบที่แล้วมันประมาณสี่สิบแปดนาทีใช่ไหมก็สิบสอง สามสิบครึ่งชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ได้มากี่ตัวเดี๋ยวมาดูกันนะ เล่นห้าสิบครั้งนะเมื่อกี้ บอกเลยว่าเกลือมาก <laughs> โอ้จะใช้เวลากี่ชั่วโมงเนี่ยไม่ไม่รู้ว่าวันนี้จะจบหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนที่ผมอัดตอนนี้ก็ประมาณทุ่มสองทุ่มแล้วครับ เอ่อ ยี่สิบห้า เมื่อกี้เท่าไหร่อะเมื่อกี้สิบสิบหกหรือเปล่า เมื่อกี้สิบหกนะครับ ขึ้นมายี่สิบห้าได้มาเก้าตัว โคตรน้อยเลย โอเคครับ ไปฟาร์มกันต่อ มาครับ ตอนนี้ ผมเล่นไปทั้งหมด เอ่อ ฟาร์มไปทั้งหมดสี่ชั่วโมงสามสิบเอ็ดนาทีนะ แล้วโดยผมที่ผมได้นะครับ ก็คือ ได้แต้มมาเก้าสิบเอ็ดแต้มนะ ก็คือบวกไปแล้วเก้าสิบตัวนะครับ เหลืออีกเก้าตัวนะ เดี๋ยวต้องมาดูครับว่าอีกกี่ครั้งถึงจะได้นะ เดี๋ยวจะเล่นสักห้าสิบครั้งแล้วกัน ก็ที่เล่นไปเมื่อกี้น่าจะประมาณสามร้อยครั้งแล้วมั้งครับ สองร้อย สามร้อยครั้งแล้ว ไม่ได้นับนะ ก็ครั้งละสามไปครั้งละหกขนนกนะครับ ก็ ร้อยหนึ่งก็หกร้อย สามถ้าสามร้อยก็พันแปดอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองเล่นดูก่อนเลยแล้วกันนะตอนนั้นผมไปเล่นด่านไอ้นี่ครับสองร้อยแปดสิบสามแล้วด่านมันยาวอ่ะ แล้วผมก็เลยมาเล่นด่านสองร้อยแปดสิบสี่ครับ ซึ่งด่านมันสั้นกว่ามากนะ ประหยัดเวลาขึ้นเยอะครับ โอเค ฟาร์มห้าสิบครั้งนะครับ งั้นไว้ตัดภาพมาตอนที่ฟาร์มเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะได้เก้าตัวหรือเปล่านะ หรือว่าจะจะต้องฟาร์มเพิ่มอีกนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เล่นไปสี่ชั่วโมงห้าสิบห้านาทีนะ เมื่อกี้สามสิบ สามสิบเอ็ดนาทีนะครับ เล่นเพิ่มมาอีกยี่สิบสี่นาทีนะ เล่นห้าสิบครั้งนะครับ ก็ไวขึ้นเยอะครับ เล่น ด่านอ่า สองร้อยแปดสิบสี่นะ ใช่ไหม มาดูกันครับว่าผมจะมี กี่ตัวนะ เดี๋ยวเริ่มจากการขาย เรียวนาดก่อนแล้วกัน ขายเรียวนาดได้ครับ โอ้แปดสิบตัว หวังว่า เจ้ารีอาจะได้เยอะแบบนี้นะ ตอนนี้ก็เป็นหกดาว Ranger ว่องไวครับ ขายแอลลี่ทิ้ง โอ้เกือบขายไปแล้วตัวนี้ ต้องล็อกไว้ให้ดีๆแม่ตัวพีร้อยถ้าขายนี่ก็ทำอีกยาวครับ ไปเจ็ดดาวอัลต้านะ ดูซิว่าผมจะบวกรีอาได้กี่ตัวนะ จริงๆก็ใช้กบหกดาวด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดฟาร์มอย่างนี้มันแบบ มันแบบเปลืองเวลานะ อ่า ได้มา ได้มา เจ็ดตัวนะ ใช่ครับ เดี๋ยวผมเอากบหกดาวบวกเข้าไปเลย จริงๆผมเอากบหกดาวบวกก็ได้นะ ต้นทุนมันถูกกว่าอีกนะครับ ผมแบบว่าฟาร์มนั่งฟาร์มห้าสิบครั้งเอา อืมเจ็ดดาวค่าสูงสุดนะครับ โอเคหนึ่งเอ้า อ๋อขาดไปสองตัว โอเคครับ บวกไปอีกรอบนึง ลืมดูเลยว่าขาดไปสองตัว ตอนแรกมีเก้าสิบสองแสดงว่าผมได้มาแค่หกตัวเองนะเนี่ย มาบวกเข้าไปเลย เก้าสิบแปด หนึ่งร้อย เรียบร้อยครับ เย้ ผมมีทีมพีร้อยครบทั้งสองทีมแล้วนะ ผมใช้เวลาเยอะมากเลยนะครับ เจ้าตัวเจ็ดดาวนี่ ใช้เวลาไปเกือบห้าชั่วโมงครับ เนี่ยดูดิ ก็ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็มาช่วยกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย